ชื่อยังเป็นวัดอู่ทองปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งเป็นชื่อเดิมของวัด
ใช่ฮะใช่ ใช่ชื่อเดิมฮะ
ก็ยิ่งเก่าอีกสิครับ
วัดอู่ทองปากคลองมะขามเฒ่า
ใช่
ฮะอันนี้แล้วก็จะไปเงินหุ้มเก่าอยู่ข้างหลัง
อืม
แล้วก็มีลงเหล็กจานด้วยอันนี้
อีกหลายๆท่าน
ฮะ
ก็ออกใบได้ ออกใบเซอร์ได้ ทีนี้เขาจะเชื่อใครดี เขาจะเขาจะมั่นใจใครดี
ของเราชัดเจนที่เห็นเห็นก็คือมีสี่คนแล้วนะฮะซึ่งทุกคนย่อมรู้จักอยู่ก็มีคุณหมึกท่าพระจันทร์
ครับครับ อืม ครับ
คุณยี่บางแค
ครับ
คุณวัดบางแคคุณอ้วนนครปฐมซึ่งสี่คนนี้ผมว่าน่าจะสามารถพิจารณาได้หมด
อืม อืม
ศึกษาความผิดพลาดแต่ความผิดพลาดนั้น เราต้องยอมรับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมนะครับตั้มคุณพระคุณเจ้ากับรายการเดอะเซียนครับรายการที่จะทำให้คุณได้รู้จักเซียนทั่วฟ้าเมืองไทยมากยิ่งขึ้นนะครับและวันนี้ผมยังคงอยู่กับพี่ดำท่าพระจันทร์ อี พี ที่แล้วส่องภาพกันไปโอ้โหหลายองค์เลยนะแล้วก็แต่ละองค์บอกได้เลยว่าสวยงามและมีมนต์เสน่ห์มากๆแต่ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่ขนาดพี่ดำบอกว่า เลิกซื้อมาหลายปีแล้วก็เหลือเหลือบางส่วน <laughs> เหลือบางส่วนเก็บสะสมไว้นะ
ครับ เหลือบางส่วนแล้วก็ขายขายไปบ้างฮะ
แต่ว่าแต่ละองค์นะครับอย่างที่บอกครับพี่ดำบอกว่าบางองค์นี้ไม่ได้มีมูลค่าแบบแพงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเป็นเป็นของหายาก แล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจแล้วผมก็รู้สึกได้เลยว่าแต่ละองค์นั้นพิเศษแล้วก็สวยมากๆมากกว่าความสวยงามพิเศษจริงๆมีรอยจานเกือบแทบทุกองค์
ฮะ
โอ้โห
ฮะ
พิเศษขนาดนี้ผมว่าก็ไม่เบาหรอกครับก็ไม่เบาแล้วแต่แต่พี่ดำแบบแหมพี่ดำแบบ
<laughs> คือก็
ถ่อมตน
ก็ไม่ได้มีมูลค่าอะไรเยอะเพียงแต่เป็นการชอบส่วนตัว
ครับ อืมอืมแต่ผมรู้สึกว่า
ก็เลยเก็บ
มันไม่ธรรมดาครับพี่ดำผมรู้สึกไม่ธรรมดาเริ่มเลยแล้วกันนะครับเริ่มเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาฐานนี้เป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ฮะ ครับอะไรครับ ฮะ
ขอฐานนี้ก่อน ผมเห็นแล้วผม ประทับใจผมรู้สึกสวยมากเหรียญนี้คือเหรียญอะไร
อันอันเป็นเหรียญงานศพสังฆราชแพรฮะออกแล้วเรียกเหรียญอปต
เหรียญเดียวกันเหรอครับ
อันนี้ ฮะ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเงินลงถม
อ๋อพี่ คืออันนี้คือออกวาระเดียวกัน
เหรียญเดียวกัน ออกวาระเดียวกันอันนี้ด้วย
อ๋อทั้งสามเหรียญเลย
ฮะ
อ่ะเป็นเหรียญที่ ที่นะครับงานถวายพระเพลิง
ระลึกในงานศพ
สมเด็จพระสังฆราชแพร
ปีสองสี่แปดแปด
แต่ว่า เป็นอันนี้น่าจะเป็นแตกต่างกันที่เนื้อ
ใช่ฮะ
อ่ะ โอ้แต่อันนี้นี่อ่ะให้เกริ่นกันไปตั้งแต่
อัน
อี พี ที่แล้วแล้วแหละอ่ะงั้นมาเข้าเหรียญนี้ก่อนเลยเหรียญนี้พิเศษยังไง
อันนี้จะเป็นเข็มกัดนะฮะด้านหลังจะเห็นเห็นเป็นที่กัดผมเข้าใจว่าน่าจะแจกแขกชั้นผู้ใหญ่
ครับ ครับ
เป็นเนื้อเงิน
ครับ
ลงถม
อืม มีจาน
แล้วด้านหลัง มีการลงเหล็กจานโดยท่านเจ้าคุณศรี
โอ้ว้าว ว้าว จานได้คมชัดมาก เป็นยันอะไรครับของของพระคุณศรี
ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เอ่อถ้าหากว่าท่านจารย์ก็จะมีพวกจานพุทธซ้อนตัวอุตัว ตัวนะตัวอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ อืมโหออกแบบได้สวยงามมาก ออกแบบได้สวยงามมาก
เป็นเงินเงินลงถม
ก็คงจะเป็นแจกให้กับ
ผมว่านี่
ข้าราชการผู้ใหญ่ที่ไปในงาน
ใช่ฮะอันนี้น่าจะเป็นผู้ใหญ่
โอ้
พิเศษหน่อย
ถือว่าแล้วแล้วอย่างนี้ในวงการนิยมที่จะเล่นหากันไหมฮะ
นี่
หรือว่าเป็นพิเศษพิเศษ
ถ้าว่าเป็นมูลค่าเนี่ยก็คงจะ ไม่ได้แพงมาก
ครับ
แต่ความหายากผมมั่นใจว่าหายากแน่อันนี้
อืมอืมอืมเห็นผ่านตานี่สักกี่องค์ครับ สักกี่เหรียญ
เพิ่งเห็นอันเดียว
เพิ่งให้เหรียญเหรียญเดียว
ฮะสำหรับเข็มกัดเงินลงถมอันนี้นะฮะแล้วก็มีจานเจ้าคุณศรี
แล้วรู้ได้ยังไงว่าแท้ ถ้าเมื่อเห็นน้อยมาก
ดูงานฮะ
พี่ดำ อืม
แล้วก็รอยจาน
อืมอืม
แล้วก็ความเก่า
โอ้คลาสสิกนะครับ คลาสสิกคลาสสิกแล้วดูมีคุณค่ามาก แล้วก็ถือว่าเป็นวาระสำคัญเลยนะ
ฮะ
ของพระสังฆราชแพร
ฮะ
มากกว่านั้น นี่ ลูกศิษย์สายตรงของท่านเลยเจ้าคุณศรีสนเป็นคนจาน
ลงเหล็กจานอีกที
โอ้โห ถ้าหมดยุคสังฆราชแพรส่งต่อมาเจ้าคุณศรีนี่เจ้าคุณศรีนี่ไม่ไม่ธรรมดา
แล้วก็ต้องเป็นเหรียญเงิน
อ่ะเหรียญเงิน
อันนี้จะจานเยอะหน่อย
เหรียญนี้สวยมาก สวยมากเลยครับพี่ดำ ด้านหน้านี่ก็จานนะ
ก็เป็นอบตเหมือนกันใช่ฮะ
อ่าด้านหน้าก็จาน จานเยอะมากด้วย จานแบบ รอบเลย สวยงาม เหรียญเงินสวยมาก ด้านหลังก็จาน
ฮะ ก็ที่เก็บก็คือ มีอะไรพิเศษอย่างเงี้ยฮะถึงได้ เก็บเอาไว้
<laughs> พิเศษมาก ด้านหลังนี่จานหนึ่งสองสามสี่ด้านหลังจานสี่จุด ด้านหน้า หนึ่ง สองสามสี่ ด้านหน้าก็สี่
ฮะ
โหจานเต็มๆอย่างนี้พิเศษจริงๆ เนื้อเงินอันนี้น่าจะเป็น
อะไรเนื้อฝาบาท
เนื้อฝาบาท
อันนี้จะจานน้อยหน่อย ผมว่าบุคคลทั่วไปก็จะได้เนื้อฝาบาทนี่แหละ
อ่า น่าจะใช่ครับ
แต่อันนี้ก็พิเศษนิดนึงมีลงเหล็กจานน่าจะเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิด แล้วก็ลงเหล็กจาน
อ่า อันนี้จานแต่แต่ไม่น่าจะเป็นลายมือเจ้าคุณศรีสนใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับเจ้าคุณศรี
เนาะเพราะว่าดูความแตกต่างจากจากสองเหรียญนี้
ฮะ
เออ นี่ก็ไม่เคยเห็น นี่ก็ไม่เคยเห็น
แล้วก็เหรียญเหรียญนี้จะเป็นปีแปดสาม
ครับ
เจ็ดรอบสังฆราชแพร
โอ้ อันนี้สวย อันนี้เป็นทองแดงรมดำเหรอครับ
ฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเหล็กจานแต่ว่าอันนี้พอดีใส่ตลับก็เลยไม่เห็น
ลืม โอ้ พญานาคสวยมาก พญานาคเจ็ดเศียร
จะเห็นมีจะจะมีตัวเลขตอกอยู่เลขสามอยู่ในตัวออ่างหรือวอแหวนเนี่ย
สวยมาก อ่าใช่ครับ
เลขสามอาราบิก
ใช่ครับ
ซึ่งในตรงนี้มันจะเป็นหน่วยนับซึ่งเหรียญเนี่ยจะสร้าง สามพัน เหรียญ
อ
ถ้าว่าตอกตัวหนึ่ง
ืม
ก็คือพันที่หนึ่ง
ครับ
แต่เลขสองไม่มี
ครับ
สองพันที่สองจะตอกเลขหนึ่งสองตัว
อืม
แล้วก็เลขสามก็คือพันที่สามทั้งหมดสร้าง สามพัน เหรียญแจกในพิธีเจ็ดรอบ สังฆราชแพรซึ่งในในในพิธีนี้เป็นพิธีใหญ่ก็จะมีสร้างพระกิ่งพระชัย
อืม
นะฮะแล้วก็มีล็อกเก็ต
ว้าว สวยจังเลย พญานาคสวยมาก พญานาคเจ็ดเจ็ดเสียนนี่
ฮะ
ดูแบบหายากนะ อย่างนี้ไม่ได้หาแบบเจอง่ายๆ ไม่ได้เห็นง่ายๆ
อันนี้ก็เป็นเหรียญชินราชอินโดจีน
ต่อไป ครับ
บล็อกสระอะจุดบล็อกนิยมแต่มีจานอีกก็เลยเก็บ
พิเศษทั้งนั้นเลยเพราะคือของ
ฮะใช่ฮะ
ที่มีจานนี้ไม่ใช่แบบว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับ บล็อกอะไรนะครับวันนี้
บล็อกสระอะจุด
สระอะจุด
คำว่าพระอะฮะ
อ๋อจะเป็นจุดกลมๆ
ฮะ
คือไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นอ่าขีดฮะ
สระอะ จะเป็นแค่จุดก็เลยเรียกว่าบล็อกสระอะ จุด แล้วอีกบล็อกหนึ่งจะเป็นอย่างนี้เลยเลยครับเป็นสระอะเลยนะฮะ
ฮะเป็นเป็นขีดฮะ
อืม
แล้วก็จะมีบล็อกอันนี้อันนี้เขาเรียกบล็อกบล็อกเรียบแล้วหลังจากนั้นก็ยังจะมีเป็นบล็อกเป็นผดๆเขาเรียกบล็อกทราย
ครับเออแต่อันนี้ผิวเหรียญจะแปลกๆนะครับพี่พี่ดำผิวเหรียญจะแบบแห้งๆแล้วรู้สึกเป็นเม็ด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 
ฮะ ไอ้เม็ดเม็ดเนี่ยคือ
ละเอียดละเอียด
ฮะแต่ว่าอันนี้ยังน้อยเขาจะเป็นบล็อกเรียบ
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นบล็อกทรายมันจะมีไอ้ไอ้เม็ดเม็ดนี่เยอะ
ยิ่งกว่านี้อีก
ยิ่งกว่านี้อีกฮะ
อ๋อ คือโดยปกติผมจะเห็นจะเป็นเส้นขนแมวถ้าเป็นพื้นเหรียญอะแต่อันนี้ไม่มีแต่อันนี้จะเป็นเม็ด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 
ฮะ ฮะ
เออเห็นไหมเนี่ยได้เห็นอะไร สวยๆงามๆแปลกๆชัดๆแบบนี้รู้สึกว่าโชคดีจังเลยมาถึงถาดนี้ไม่ธรรมดาเพราะต้องบอกว่าเป็นสุดยอดเกจิของ ประเทศเราเลยเป็นสุดยอดเกจิแห่งสยามประเทศเลยก็ว่าได้ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่เป็นรูป
ออกวัดทรงเสวย
เป็นรูปสองหน้า ออกวัดทรงเสวย
ปกติจะเจอเป็นหน้าเดียวแต่อันนี้จะเป็นสองหน้าฮะ
ครับทันท่านไหมรูป
ทันฮะทัน
ยืนยันว่าทันเลยใช่ไหมครับ
ทันฮะ
สมัยท่านนี่เป็นรัชกาลที่เท่าไหร่
ราชการผมไม่แน่ใจแต่ก็
รัชกาลที่ห้ามั้ย
เหรียญพวกนี้เหรียญพวกเอ่อรูปพวกนี้พระพวกนี้ก็ประมาณปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบกว่า
อ่าเพราะท่านมรณะสองสี่หกหก
ก็ต้องเป็นร้อยปีฮะ
แต่เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ศุขปากคลองรู้สึกเป็นสองสี่หกหกป่ะครับ
เป็นเหรียญปั๊ม
อ่าครับ
อันนั้นสร้างทีหลังพวกนี้
อ่าอันนี้จะก่อนแล้วก็พวกประภามณฑลก็จะก่อนที่เป็นเนื้อตะกั่วนี้โอเค
อ่า ก่อน
หลักการในการดูรูปอย่างนี้ให้แท้นั่นต้องดูอะไรครับพี่พี่ดำ
อัน ความเก่าของรูปแล้วก็เนื้อเนื้อกระดาษอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ความคมชัดของรูปภาพของภาพ
ผมส่องเข้าไปเนี่ยจะเป็นรอยแตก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 ที่ผิว
ฮะ
รูปภาพอะครับ เป็นรูปสองหน้าหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า อันนี้
แต่ว่าอันนี้ออกวัดทรงเสวย
ออกวัดทรงเสวย
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นวัดสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของชัยนาทเป็นที่เรียบร้อย
อ๋อที่ใบหวย
มีไอ้ มีไอ้ส้มฉุน เออมีมีไอ้ส้มฉุน
<laughs> ฮะ
ก็ถือว่าเป็นวัดสำคัญเนาะของของเมืองชัยนาท
ฮะ
อ่านี่เป็นรูป มีอีกรูปหนึ่ง รูปนี้ผมสังเกต ผมก็มีโอกาสได้ส่องและสังเกตเข้าไปเนี่ย ชื่อยังเป็นวัดอู่ทองปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งเป็นชื่อเดิมของวัด
ใช่ฮะใช่ ใช่ชื่อเดิมฮะ
นั่นแสดงว่าตั้งแต่ยุควัดยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลย
ฮะ
ก็ยิ่งเก่าอีกสิครับ
วัดอู่ทองปากคลองมะขามเฒ่า
ใช่เพราะเป็นชื่อเก่าของของวัด
ฮะ
เนี่ย วัดอู่ทองคลองมะขามเฒ่า อันนี้เรียกว่าเป็นเป็น
รูปสีเปีย
พุซีเปีย
ฮะอันนี้แล้วก็จะไปเงินหุ้มเก่าอยู่ข้างหลัง
อืม
แล้วก็มีลงเหล็กจานด้วยอันนี้
โอ้ เออ น่าทำงี้นะยุคใหม่ถ้าย้อนยุคเนี่ย หมายถึงว่าพระพระยุคนี้เราทำผมว่าน่าจะสวยดีนะคลาสสิกดี เป็นรูปซีเปียแล้วก็มีเงินหุ้ม
อืม
แล้วข้างหลังจานแต่นี่คือเก่าจริงๆคลาสสิกจริงๆ
ฮะ <laughs> ครับ
รู้สึกว่าพี่หมึกจะทำหนังสือหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า
ใช่ฮะใช่
อันนี้พี่ดำร่วมกันทำช่วยกันไหม
เอาไปยังผมยังไม่ได้ร่วมตอนนั้น
อ๋อพี่หมึกทำ
อันนั้นเอ่อหมึกเขาจะทำร่วมกับพี่หม่อมอภิเดช
อ่าสวยงาม นี่เป็นรูปภาพ อ่ะ เรื่องชื่อลือชาเลยของหลวงปู่ศุข
ฮะอันนี้จะไปพิมพ์ข้างอุนิยม
ข้างอุนิยม เป็นเนื้อ
เนื้อตะกั่วฮะ
ตะกั่วนะครับ รู้สึกจะมีรูปนะครับ องค์นี้ ข้างอุนิยม เป็นเนื้อตะกั่ว ทำไมหลวงปู่ศุขถึงสร้างเป็นพระพิมพ์นี้เขาเรียก
ถ้าหากว่าสมัยก่อนเขาเรียกพิมพ์แซยิดอะไรเงี้ยผมก็ไม่มั่นใจว่าตามประวัติเนี่ยจะเป็นช่วงในช่วงแซยิดหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง
พิมพ์ ครับ อืม
ฮะ
เพราะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่มีความสวยงาม นี่อีกพิมพ์หนึ่ง อีกองค์หนึ่ง
อันนี้จะเป็นข้างอุเหมือนกันแต่ว่าตรงฐานมียันอีกตัวหนึ่งตัวอะไม่ใช่ฐาน
ข้างล่าง อ๋อ ฐานข้างล่าง
นี่นี่ไงฮะ
อ่า ฐานมีตัวอะ โอ้ สุดยอดนะ คือเป็น เป็นอะไรที่เราไม่ได้หาชมได้ง่ายๆนะ เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นพระที่เป็นปีลึกแล้วก็นับวันก็หายาก แล้วก็มูลค่าก็สูงมากๆด้วย
<laughs> ครับ
ถ้าเป็นหลวงปู่ศุขปากคลองเนี่ย
ครับ
ไม่มีอะไรถูกเลยมั้งครับ ถ้าในแง่ของมูลค่า ยิ่งส่องยิ่งเพลิน อันเนี้ยชอบมากเลย
อันนี้เป็นพิมพ์ พิมพ์กรมหลวงชุมพรห้าเหลี่ยมเนื้อตะกั่ว
พิเศษยังไงครับองค์นี้ที่มาที่ไป
พิเศษก็ได้พิเศษในองค์พระพิเศษอยู่แล้วครับเป็นเป็นพิมพ์ของกรมหลวงชุมพรสร้าง
ครับ ครับ
ฮะ ที่ วังนางนางเลิ้งถ้าหากว่าเอาไว้แจกในวัน
อ่า
เอ่อวันไหว้ครูมั้ง
ครับ
ถ้าหากว่าเป็น เอ่อเชื้อพระวงศ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆเนื้อคุกลัก
ครับ อืม
แล้วอันนี้ก็ลองลงมาหน่อยก็จะเป็น ห้าเหลี่ยมเนื้อเนื้อตะกั่ว
อืม
ฮะ
คือกรมหลวงชุมพรสร้าง แล้วหลวงปู่ศุขปลุกเสก
ปลุกเสก ใช่ฮะ
ที่วังนางเลิ้ง
ฮะ
แล้วเอาไปที่วัดด้วยไหมฮะ
เอาไป
อันนี้
ผมว่าไม่นะก็แจกในงานไหว้ครูนั่นนะ
ปลุกเสกที่นั่นแล้วแจกที่นั่นเลย
อ่า
แต่ก็เป็นพิมพ์นิยมของ
นิยม นิยมแล้วก็แพงโดยเฉพาะเนื้อคุกลักนี่แพงมาก
อ๋อ
แต่นี้อันนี้เป็นห้าเหลี่ยมเนื้อตะกั่ว
นี่ ห้าเหลี่ยมเนื้อตะกัว ท่านก็ทำแจกเจ้าขุนมูลนาย
ฮะ
แล้วนี่ครับ
อันนี้เป็นแขนชิดเขาเรียกปิดตาแขนชิด
ครับ เนื้อตะกั่วเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
โอ้โห คลาสสิกมากนะ อันนี้น่าจะออกที่วัดปากคลองเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในงานเดียวกันเนี่ยฮะ
อ๋อ พิธีเดียวกัน โอ้ ว้าว อีกองค์ละครับ ข้างๆกัน
อีกองค์เป็นเอ่อกระพุงป่อง เขาเรียกเขาเรียกกันปิดปิดตาพุงป่อง
อันนี้เป็นเนื้อ
เนื้อคุกลัก
อุกลัก แล้วอันนี้พิธีไหนครับ
อันนี้อันนี้น่าจะแจกทางทางทางชัยนาทนู่นนะฮะทางวัดนู่น
อืมอืมอืม โอ้ คลาสสิก องค์เล็กๆ แต่ทำไมราคาไม่เล็กตามองค์
<laughs>
องค์เล็กๆ แต่รู้สึกว่าราคานี่ โอ้โห พอเป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองเนี่ย อ่ะ ส่องจนหมดละ ส่องจนหมดละ
ครับ
ต้อง ต้องบอกเลยว่าเพลิดเพลินจริงๆ พี่ดำผมถามนิดนึง ความสุขของการได้เป็น นักสะสม พระที่มีความสวยงาม มีประวัติการสร้างที่ดีเนี่ย อยากให้พี่ดำแชร์ตรงนี้หน่อยว่ามันมีความสุขยังไง มัน มันดีต่อใจยังไง <laughs> มัน ความรู้สึกของพี่ดำเอง
คือเหมือนกับ สิ่งของทั่วๆไปอะนะถ้าหากว่าเราอยากได้อะไร
อืม
แล้วเราได้มันก็เกิดความภูมิใจ
ครับ
ความเป็นสุข แล้วยิ่ง พระเนี่ยมันเป็น วัฒนธรรมเป็นอะไรของคนไทยคนไทยควรจะต้องมี พุทธศาสนามีพระเครื่อง ไว้ พกติดตัว ปกป้องคุ้มภัย
อืม
แล้วพอเลื่อยลงไป เรื่อยๆอีกหน่อยก็จะทราบว่าเออพระหลวงพ่อนี้ พิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองรูปแบบ ของพระที่สร้าง เป็น แบบที่เราชอบเรารัก ก็ยิ่ง ได้พอเวลาได้มามันก็ยิ่งมีความสุข
อืม
อย่างในในสมัยก่อน ซื้อพระได้องค์หนึ่งเป็นองค์ที่อยากได้มากอยากได้มานานแล้ว
ครับ
ก็จะ ส่องมันทั้งคืนน่ะ
อืมอืม
ก็มีความสุข
ครับครับอืม
มันก็อธิบายได้ ประมาณนี้ฮะ
ครับครับครับ
ครับ
คุณค่า ของ ถ้าเปรียบเทียบเป็นคุณค่าของพระเครื่องเนี่ยพี่ดำอยากจะเปรียบเทียบเป็น ให้คุณค่าขนาดไหนอะถ้าท่านจะพูดในเรื่องของ พระเครื่องที่ถือว่าเป็นมรดกล้ำค่าของบ้านเมืองเราเนี่ยมองว่าพี่ดำพี่ดำมองว่าพระเครื่องนี่มีคุณค่าทางจิตใจกับพี่ดำมากขนาดไหน
ด้วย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 ตัวเราที่เข้ามาในวงการนี้
ครับอืม
ก็ต้องมองเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ มีคุณค่ามาก
อืม
ในชีวิต
ครับ
และยิ่งได้ครอบครองยิ่งได้เห็นยิ่งได้การ
อืม อืม
ศึกษา
อืม
เพิ่มเติมเข้าไปมันก็ยิ่งมี
ครับ
คุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะฮะ
มองวงการนี้ ว่า จะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางไหนในในแง่มุมของพี่ดำ
ผมว่าก็คงดีขึ้นเรื่อยๆอะฮะแต่ว่าอาจจะดีขึ้นในลักษณะ
อืม
เอ่ออีกลักษณะหนึ่งซึ่ง ในวงการพระตอนนี้ก็จะมีเป็นสองลักษณะลักษณะหนึ่งก็คือจะเป็นแบบอนุรักษ์
ครับ
เก็บ
อืม
ด้วยความรักความศรัทธา
ครับ
อีกทางหนึ่งก็จะเป็น เก็บ ด้วยความที่เชิงพาณิชย์
ครับ
มูลค่าเพิ่มขึ้นไป
อืม
ซึ่งอันหลังเนี่ย มันจะเป็นก้อนโตกว่า
อืม
ก้อนแรกที่ผมพูด
ครับ
แต่ทั้งหมดก็จะเดินไปด้วยกันและก็โตขึ้นโตขึ้น
อืมอืมอืม
ครับ
สิ่งที่มันเปลี่ยนไปวันนี้มีออนไลน์มีอะไรมากขึ้นมีเซียนหน้าใหม่เกิดขึ้นทุกวันมีเซียนที่เป็นรุ่นเด็ก
ฮะ
แม้กระทั่งทุกวันนี้เด็กเก้าขวบสิบขวบก็กลายมาเป็น เออก็ก็มาเล่นพระกันแล้วพี่ดำมองว่ามันเป็นยังไง
<laughs> ฮะ ก็อย่าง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 ที่อธิบายมาสักครู่เนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ฮะแล้วก็ การพัฒนาของโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยให้
ครับ
ความเข้าใจของพระเครื่อง
อืม
ชื่อเสียงของพระเครื่อง
อืม
กระจายออกไปได้ทั่วถึงมากกว่าเดิมมาก
ครับอืม
ซึ่งเดิมก็จะมีแต่หนังสือมีแต่นิตยสารแต่เดี๋ยวนี้พอเข้าออนไลน์เข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ อืม
อยู่ตรงไหนก็ดูได้
อืม
อยากจะรู้อะไรก็ถาม Google ได้
ครับ
แต่ฝากไว้นิดนึงการที่จะดู Google เราต้องมีพื้นฐานความรู้ด้วย
อืม อืม
เพราะว่าใน Google เนี่ยมันจะ search มันจะค้นหา
ครับ
ตามที่เราต้องการแต่มันแยก
ครับ อืม
คนแยกเก๊แท้ไม่ได้
อืม อืม
ใน Google ที่ค้นหาขึ้นมาเนี่ยก็จะมีพระที่ไม่แท้อยู่จำนวนเยอะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราหา Google เนี่ยเราต้องมีพื้นฐานความรู้ด้วย
ครับ
เพื่อที่จะดูไม่ไม่ไม่อย่างนั้นอยากรู้พระอะไรดูใน Google เสร็จแล้วเกิดไปเจออันที่
อืม จำผิด ๆ ไป
จำผิดๆไปก็ยิ่งเป็น
เออ ใช่ ผิดทาง
ฮะใช่ฮะ
ครับ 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 ก็จะเหมือนเราจำพิมพ์นี้ไว้อะเนาะว่า อา เราเคยเจอ มันต้องเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้โดยที่เราไม่รู้มัน
ซึ่งมันผิด
เออ มัน
อ่า
คือกระดุมเม็ดแรกมันติดผิดไปแล้ว มันก็จะ
ใช่ฮะ
มันก็จะผิดไปเลย
เพราะฉะนั้นไปดูเข้าไปดูพระเนี่ยก็อยากจะให้ดูว่าอย่างใน Google เนี่ยพอเรา search เข้าไปเนี่ยได้มีพระองค์หนึ่งพอเข้าไปชมปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเป็นของใครหรือเป็นของร้านไหนเพราะฉะนั้นก็ดูร้านที่มันมาตรฐานดูเซียนที่มีความรู้ความสามารถ
ครับ ครับ
ที่ดีจริงแล้วก็เอาเป็นแบบอย่างได้
อืม
มันก็ง่ายขึ้นในระดับหนึ่งแต่ก็อันตรายขึ้นในอีกระดับหนึ่ง
ครับ ครับ คือ Social ก็เป็นดาบสองคมเช่นเดียวกันใช้ถูกก็ถูก
ครับ ใช่ครับ
ใช้ผิดก็ผิด
ใช่ครับ
นะบางคนก็บางทีด้วยเทคโนโลยีที่มันทันสมัยก็อาจจะเป็นช่องโหว่ให้มิจฉาชีพเข้ามาได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกัน
ใช่
อ่า แต่ว่ามันก็มีข้อดีมากกว่า อยู่ที่เราเลือกใช้ ก็ถือว่า
แล้วต้องมีวิจารณญาณด้วย
อา อา ๆครับ
ครับ
ๆ ณ วันนี้ที่พี่ดำบอกว่าตัวเองก็ Early Retire จากวงการพระไปประมาณหนึ่ง แต่ก็ยังช่วยเหลือ
<laughs> ยังงงยังก็ยังอยู่
ยังอยู่ในวงการตอนนี้ช่วยเหลือวงการยังไงบ้าง
ยังอยู่ใน
ทำอะไรบ้าง
ก็มีไปเป็นกรรมการตัดสินพระตามงานประกวดบ้าง
ครับ
นะฮะแล้วก็
โต๊ะอะไรครับ
โต๊ะพระกิ่งพระชัย
อา
ยอดนิยม
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีช่วยทำงานเบื้องหลังของบริษัทนิตยสารพระท่าพระจันทร์
อืมครับ
อยู่ด้วย
ครับ
ก็จะมีรับเซอร์พระอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
ครับ
บางอย่างก็จะเข้าไปช่วยดูด้วย
อืม
แล้วก็ดูงานทั่วๆไป
ครับ
ของบริษัทด้วย
อืม
ซึ่งบริษัทนิตยสารพระท่าพระจันทร์เนี่ยก็จะรับเซอร์
ครับ
พระโดยที่ตอนนี้จะมีอยู่สองที่ที่สามารถส่งได้ก็คือที่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามกับห้าง
อืม ครับ
เอส ซี สายใต้ใหม่
ครับ
แล้วก็สามารถส่งได้ทางไปรษณีย์โดยส่งไปที่บริษัท
อืม
ซึ่งอยู่ที่บางแค
อืม
นะฮะรับส่งกันทางไปรษณีย์
ครับ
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 ก็ตอนนี้ก็ทำอยู่ประมาณนี้
อืมๆ มาตรฐานของบริษัทนิตยสารพระเครื่องท่าพระจันทร์เนี่ย การันตีได้ไหมว่าชัวร์แท้แน่นอน เพราะคนข้างนอกก็ยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มาตรฐานอันไหนกันแน่ เพราะว่าสมาคมก็มี
ใช่
คุณโทนบางแคก็มี
ใช่
คุณอีกหลายๆท่าน
ฮะ
ก็ออกใบได้ ออกใบเซอร์ได้ ทีนี้เขาจะเชื่อใครดี เขาจะเขาจะมั่นใจใครดี จะตอบยังไงให้คนเหล่านี้เขามองว่า เอ้ย ของเราก็เชื่อมั่นได้ เชื่อถือได้ คณะกรรมการเราชัดเจน
ของเราชัดเจนที่เห็นเห็นก็คือมีสี่คนแล้วนะฮะซึ่งทุกคนย่อมรู้จักอยู่ก็มีคุณหมึกท่าพระจันทร์
อืม ครับครับ อืม ครับ
คุณยี่บางแค
ครับ
คุณวัดบางแคคุณอ้วนนครปฐมซึ่งสี่คนนี้
อืม
ผมว่าน่าจะ รู้จักกันโดยทั่วไป
ในวงการ
ในวงการต้องรู้จัก
ยอมรับ
ฮะแล้วก็ยังมี ทีมงาน
อืม
อีกจำนวนหนึ่ง นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งเขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยแต่ว่า
ครับ
ในพระทุกประเภทเราก็มี ผู้ชำนาญการ
ครับ
ในประเภทนั้นๆ
อืม
ซึ่งบางคนเข้าใจว่าสี่คนนี้ดูทั้งหมดไม่ใช่
อืมอืม อืม อืม
มันก็จะมีพระซึ่งทั้งสี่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 คนนี้เขาไม่ ไม่ชำนาญมากเท่าไหร่แต่เราก็ยังมีทีมงานอีก
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บนิตยสารพระท่าพระจันทร์ก็จะมีคณะทำงานอยู่
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพระโดยทั่วไปพระอะไรก็แล้วแต่
อืม
เราก็จะมีสัมพันธ์อันดีกับเซียน
อืม
สายนั้น
ครับ คือเกื้อกูลกัน
ๆฮะ
บางทีเราไม่ถนัดอันนี้ก็ให้คนนี้มาช่วยดูได้ นู่นนี่นั่น
ใช่ฮะ
อะไรอย่างนี้คือ
แต่ถ้าหากว่าเป็นพระหลักๆที่
อืม
มาตรฐานสากลที่มี ในงานประกวด
อืม
พระ
อืม
สี่คนนี้และทีมงานอีก
ครับ
สามสี่ ท่านเนี่ยที่อยู่ประจำเนี่ย
ครับ
สามารถพิจารณาได้หมด
อืมอืม
ครับ
อืม เพราะฉะนั้นให้มั่นใจได้
มั่นใจได้ครับ
ให้มั่นใจได้
มั่นใจได้
ไม่มีดราม่าแน่นอนถ้าออกจากที่นี่
ไม่มีครับครับ
รับประกัน
ครับ
<laughs> พี่ดำก็ยังคงอยู่เบื้องหลัง
ฮะก็ยังยังยังช่วยดู
ช่วยตรวจสอบดูแลเช่นเดียวกัน
ฮะ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำทุกอย่างให้มันเป็นมาตรฐานที่ที่ได้รับการยอมรับเนาะ
ฮะ ครับ
โอ้โห พี่ดำวันนี้รู้สึกว่า ผมรู้สึก เป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ได้มาคุย เพราะจริงๆก็ อยาก จริงๆแล้วเดอะเซียนตอนทำแรกๆเนี่ย อยากลงไปเจาะกลุ่ม อย่างพี่ดำนี่แหละเซียนพระ
อืม
ในตำนาน อยากเห็นบรรยากาศของท่าพระจันทร์ อยากเห็นบรรยากาศของวัดลาด อยากเห็นบรรยากาศของอะไรที่มันที่มันเป็นจุดเริ่มต้น มันจะมีประสบการณ์ มันจะมีความผิดพลาด มันจะมีตำนาน มันจะมีเรื่องราวที่มาเล่าแล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจ มันเป็น motivate ให้กับคนที่กำลังเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ย เขาได้นำไปปรับใช้ได้ ให้เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วมาปรับใช้กับปัจจุบัน ผมเชื่อว่าพี่ดำน่าจะมีแง่คิดข้อคิดดีๆ ที่อยากจะฝากให้กับน้องๆ หรือว่าพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งจะเข้ามาสนใจในวงการนี้ แล้วอยากจะเข้ามาอยู่ในวงการนี้ เพื่อให้อยู่ในวงการนี้ได้แบบ ยั่งยืน อยากให้พี่ดำฝากนิดนึงถึงทุกท่านที่รับชมอยู่
ฮะก็ความซื่อตรง สำคัญที่สุด นะฮะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ พระทุกอย่าง เราต้องเริ่มศึกษาจากพื้นฐาน พระทุกคน ไม่ได้ เป็นพระมาตั้งแต่เกิดเลย
อืม
ศึกษาความผิดพลาด ย่อมมีการเกิดขึ้นแต่ความผิดพลาดนั้น เราต้องยอมรับ และไม่ส่งต่อความผิดพลาดให้ลูกค้าหรือผู้อื่น
อืม
เราก็จะมีชื่อเสียงในทางที่ดี
ครับ
อีกยาวไกล
อืม
เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับ
ครับภูมิใจกับการ เป็น เซียนพระไหมณวันนี้
ก็ภูมิใจฮะ
เออ
เพราะว่าผมเข้าใจว่าผมเดินในทางที่ถูกต้อง
อืม
นะฮะถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้มี ร่ำรวยมากมายก็โอเค
ครับ
พอกินพอใช้ในระดับหนึ่ง
อืม
แต่ชื่อเสียง มันอยู่ได้อีกนาน
อืม
ก็มีแต่คนพูดในทางที่ดีคนที่รู้จักเรา ก็จะพูดแต่ในทางที่ดี
อืม
ไม่ใช่ว่า เอ่อตังเยอะแยะแต่ว่าโกงเข้ามาอย่างนี้ก็ตังแป๊บเดียวมันก็หมด
อืม อืมอืม ครับ
แต่ว่าไอ้ที่ความไม่ดีตรงนี้
อืม
มันก็ยังอยู่ต่อไปให้คนเขาพูด
อืม
ฮะ
ชื่อเสียงอยู่ไม่นานแต่ตำนานนี่สิคงทนนี่
<laughs> ทำนองนี้อะครับ
แต่แต่ชื่อเสียเนี่ย เรียบร้อยเลย
ครับ
จบเลย
ใช่ครับ
จบเลยโอ้โหนี่ขอบคุณพี่ดำมากๆครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งเดอะเซียนของรายการเรานับได้ว่าต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง อี พี คุณภาพนี่คือพี่ดำท่าพระจันทร์นะครับต้องบอกว่าเป็นเซียนพระที่หลายๆท่านให้การยอมรับและหลายๆท่านก็บอกว่าเฮ้ยตั้มไม่ไปสัมภาษณ์ไม่ได้วันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงแนะนำผมมาเพราะว่าผมได้เห็นสิ่งที่พี่ดำเป็นผมได้รู้จักตัวตนมากขึ้นและผมได้เห็นคุณค่าที่พี่ดำส่งต่อมาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี่คือความสุดยอดของเดอะเซียนของผมในวันนี้นะครับยังไงนะครับฝากรายการเดอะเซียนทางช่องคุณพระคุณเจ้าไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆของเราในครั้งต่อๆไปวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับของหายากแล้ว
ก็สะสมของเล่นนะครับ สมัยก่อนก็เก็บพวกกระป๋องโค้ก
อืม
ของเล่นแมคโดนัลด์นะครับจนตอนหลังมาสะสมหมวกกันน็อกสะสมของเล่นญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งพวกนี้ต้องโอ้โหหายากครับ
อืม
ต้องมาจากทั้ง Yahoo Japan
อืมเครื่อง
ผมว่าวงการพระเครื่องเนี่ย เป็นวงการที่แทบทุกคนครับ ไม่เหมือนเฉพาะกลุ่มนะคือว่าเฉพาะกลุ่มนี้ก็คือจะแตกเป็นตามหลวงพ่อไป
อืม ครับ
เหมือนเราเตะบอลเป็นสมัยเรียนเราไปเข้ากลุ่มไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราเล่นพระรู้จักพระ เราก็จะเข้าได้แทบทุกกลุ่มครับ ท่านเจ้าคุณศรีวัดอ่างเนี่ยผมว่า เป็นพระยอดนิยมชมบุรีมากแล้วครับ ตอนนี้โอ้โหแบบราคาสูงขึ้นหลักแสนหลายหลายพิมพ์นะครับเพราะสมมติผมซื้อเนี่ยผมก็จะจำได้หมดแล้วครับว่าผมซื้อใคร
อืม อืม
แต่ถ้าคนไหนที่มันขายพระเก๊ผมผมผมไม่ยอมมันแน่ครับ